มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีนโยบายจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2522 ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติให้จัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ขึ้นในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2533 ในการนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชกฤษฎีกา จัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2533 เป็นคณะแพทย์อันดับที่ 9 ของประเทศไทย และเป็นคณะวิชาลำดับที่ 11 ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปัจจุบันมีรองศาสตราจารย์ นายแพทย์ปรีชา วานิชเศรษฐกุล ดำรงตำแหน่งคณบดี
คณะแพทยศาสตร์เริ่มต้นมาจากการสร้างโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก่อน โดยศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีความเห็นว่าการที่ย้ายวิทยาเขตทางนี้เนี่ย แล้ว น่าจะมีอะไรที่เป็นหลักหรือว่าเป็นตัวที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุน ชุมชนในแถบนี้ การสร้างโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเป็นอันหนึ่งซึ่ง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเขามีความตั้งใจจริงที่จะสร้างสถานบริการทางด้านการรักษาพยาบาลเพื่อตอบสนองหรือว่าเพื่อช่วยเหลือประชาชนในละแวกรังสิตนี้แล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียงนะครับอันนั้นจึงเป็นที่มาของการก่อตั้งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติหลังจากนั้นก็ยัง มีความตั้งใจว่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินี่ก็จะเป็นฐานในการสร้างคณะแพทย์ต่อมา
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นสถาบันการแพทย์ที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศระดับสากล โดยมีภารกิจหลักคือผลิตบัณฑิตแพทย์ วิทยาศาสตร์การแพทย์ และการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ผลิตงานวิจัยทางการแพทย์ มีการจัดการเรียนการสอนทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ซึ่งทุกหลักสูตร เป็นไปตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติ ในระดับปริญญาตรี หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต และการแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิต ระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต ระดับปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยจะเป็นมหาวิทยาลัยสถาบันการผลิตแพทย์และวิจัยชั้นนำของประเทศ1ใน3ของประเทศเราเน้นการมุ่งสู่ความเป็นนานาชาติทั้งในระดับแพทย์ก่อนปริญญาหลังปริญญาแล้วก็ทางด้านบัณฑิตศึกษาด้วยเราก็พยายามเตรียมที่จะ มีเปิดหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตภาษาอังกฤษนะฮะซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการ รอพิจารณาเพื่ออนุมัติจากแพทยสภาอยู่ถ้าได้รับการอนุมัติเราก็จะเป็นหลักสูตรซึ่งสอนภาษาอังกฤษแพทยศาสตร์บัณฑิตที่สอนภาษาอังกฤษแบบเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นโรงเรียนแพทย์ที่บุกเบิกแนวคิดการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ระดับพรีคลินิก จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Hybrid Problem Based Learning เป็นการเรียนการสอนแบบบรรยาย ประกอบกับการใช้โจทย์ปัญหาในกระบวนการกลุ่มย่อยที่อ้างอิงทางคลินิกภายใต้แนวคิด จะเรียนได้เก่งถ้าเป็นผู้สอนเสียเอง จัดการเรียนการสอนแบบเน้นการปฏิบัติทางคลินิกที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ตามนโยบายสนับสนุนให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นสถานที่สำหรับคณาจารย์ใช้สร้างสมประสบการณ์
เพราะงั้นจุดมุ่งหมายที่เราตั้งจึงต้องมีความชัดเจนว่าเราจะมุ่งเน้นการสอน นักเรียนแพทย์ในรูปแบบใหม่นะคือการสอนแบบ problem based learning หรือการใช้ปัญหาเป็นฐาน และการเน้นที่ชุมชนเป็นฐานนะฮะอันนั้นก็จึงเป็นปรัชญาหลักในการตั้งคณะแพทย์ตั้งแต่ต้นนะครับเน้นเรื่องของ PBL และ CBL มาตั้งแต่ต้นนะครับ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะ เรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นหลักนะฮะแล้วก็เรียนรู้เรื่องการใช้โดยใช้ชุมชนเป็นฐานนะฮะเพื่อให้นักศึกษาสามารถที่จะจบออกไปแล้วสามารถที่ไปอยู่ในชุมชนที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะครับ
นอกจากนี้ ทางคณะยังสนับสนุนให้นักศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม โดยจัดให้มีห้องสารสนเทศสำหรับเรียนรู้ด้วยตนเอง มีสื่อการสอนแบบ e-learning มีห้องสมุดเฉพาะทางการแพทย์ ปัจจุบันคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้รับการยอมรับว่าเป็นสถาบันการศึกษาระดับแนวหน้าของประเทศไทย และเป็นที่รู้จักดีในระดับนานาชาติ ด้วยหลักสูตรที่ทรงคุณภาพ และคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ทางคณะยังได้ส่งเสริมอาจารย์และนักศึกษาให้มีการทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง และพัฒนางานวิจัยทั้งในและต่างประเทศ โดยวิทยาการที่ทันสมัย มีห้องปฏิบัติการทางการวิจัย ห้องปฏิบัติการทางชีววิทยา ห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเซลล์และเนื้อเยื่อ ภายใต้การรับรองมาตรฐานในระดับโลก ทำให้เกิดผลงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ได้รับรางวัลทั้งระดับชาติและนานาชาติอีกมากมาย
เรามีหน่วยวิจัยเฉพาะทางซึ่งตั้งขึ้นเพื่อให้อาจารย์ได้ทำรวมกลุ่มกันเป็นทำวิจัยนะในขณะเดียวกันระดับมหาวิทยาลัยก็สนับสนุนเรื่องการเป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการ หรือศูนย์ความเป็นเลิศทางวิจัย ซึ่งคณะแพทย์เองก็ได้มีรับการสนับสนุนให้ดำเนินการอยู่2ศูนย์ใน5ศูนย์ของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่ง2ศูนย์นั่นก็คือได้แก่การศูนย์วิจัยความเป็นเลิศเรื่องของ หลอดเลือดสมองและหลอดเลือดหัวใจนะอันที่2คือ ศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านแพทย์แผนไทยประยุกต์ปีที่ผ่านมาในระดับมหาวิทยาลัยนะครับมีการประกวดเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ที่ประเทศเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์คณะมหาวิทยาลัยจะได้รับรางวัลมาประมาณ10รางวัลนะครับซึ่งจะมากที่สุดใน มหาวิทยาลัยไทยที่ไปประกวดที่นั่นนะครับในส่วนของคณะแพทย์ได้มา3รางวัลเป็นของทางด้านแพทย์แผนไทยประยุกต์นะฮะแล้วก็ทางด้านของสาขากุมารเวชศาสตร์ในการสิ่งประดิษฐ์เรื่องของการช่วยสำหรับช่วยหายใจสำหรับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืด นอกเหนือจากผลงานวิจัยทางด้านวิชาการ ซึ่งมีค่อนข้างจะ ก็มากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ ซึ่ง ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติต่างๆ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการจัดประชุมวิชาการระดับนานาชาติทางด้านศัลยศาสตร์นะครับร่วมกับประเทศญี่ปุ่น
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้พัฒนางานด้านวิเทศสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง โดยเข้าร่วมกับสถาบันการศึกษาและหน่วยงาน ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการงานวิจัย และการพัฒนาศักยภาพในทุกด้าน ให้พร้อมในการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และได้มาตรฐานในระดับสากล งานด้านบริการวิชาการแก่สังคม นับเป็นอีกพันธกิจหนึ่งที่สำคัญ โดยจะนำความรู้ที่ได้จากงานวิจัย มาถ่ายทอดให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนและสังคม รวมถึงให้คำปรึกษา และร่วมแก้ปัญหาในชุมชนและสังคม เช่น โครงการประชุมวิชาการประจำปี และโครงการประชุมวิชาการระดับอาเซียน จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเสมอมาทำให้คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยังคงมุ่งหวังที่จะพัฒนาศักยภาพต่อไป เพื่อให้เป็นคณะชั้นเลิศ ในด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ และการแพทย์แผนไทยประยุกต์ในระดับสากล เพื่อผลิตบัณฑิตรุ่นใหม่ออกมาพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ให้มีความเจริญก้าวหน้า และเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิ สมดังคำกล่าวที่ว่า แพทย์ธรรมศาสตร์ แพทย์ของประชาชน